นะ วันนี้ก็วันพระใหญ่ ขอบคุณทุกกำลังแรงอะไรนะ ขึ้นกับสภาพเนาะสภาพภูมิประเทศนะฮะ ยังไม่หยุดเลยค่ะโอ้ยังไม่หยุดเลยสวัสดีค่ะคุณสุมิตรานะคะสวัสดีเช่นกันจ้าสาวบ้านนอกนะคะสาวบ้านนอกพัดถิ่นบอกว่าคุณอภิญญานะ ทักทายกับคุณอภิญญาว่าสวัสดีค่ะคุณอภิญญา ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะชาวครีเอเตอร์เราก็เป็นเพื่อนกันได้เนาะนะคะสุมิตาก็ได้มารู้จักกับน้องตาจะพูดก็ยังพูดไม่ถูกเนาะก็ยังอธิบายได้คลุมเครืออยู่นะฮะ คอมเมนต์นะคอมเมนต์พี่เหมียวยังคอมเมนต์ ค่ะนะคะคุณศรีรัตน์นะคะสวัสดีค่ะนะคะสวัสดีทักทายกับคุณวิระ วันนี้สาวบ้านนอกมีเมนูอะไรเนาะ แต่ที่รู้ๆนี่น้องจันนะคะทักทายกับ สาวบ้านนอกนะคะคุณยายมุมงามนะ ขอบคุณคุณยายมากเลยนะคะนะ สวัสดี สวัสดีค่ะคุณระบบ AI นะคะ สุมิตราออกเองนะคะคุณขวัญเดือนบอกสวัสดีค่ะสวัสดีเช่นกันค่ะคุณขวัญเดือนนะ อ๋อคุณปราณีบอกว่าตกมา3 วัน อ๋อนะทางไทยเขาเรียกแบบไหน นะสาวบ้านนอกทางไทยเขาเรียกแบบไหนกฐินล่างนะเดินทางถึงเป้าหมาย เร็วเร็วเร็วไวๆเนาะเร็ววันเร็วคืนนะฮะส่วนสุมิตายังอยู่ที่เดิม กับสุมิตาเนาะนะฮะ เพื่อนๆที่มาให้กำลังใจ การเชื่อมต่อช้ามาแล้วทักทายน้องจันนะจ๊ะน้องจันก็นะทักทายสวัสดีค่ะกับน้องพินสายพินนะคะ สาวบ้านนอกก็ทักทายกับน้องเวลาไปส่งงานพอดีเนาะคุณศรีรัตน์บอกขอให้โชคดีนะคะก็สุมิตาก็ขอให้คุณศรีรัตน์โชคดีนะคะคุณวิไลโทรศัพท์พักผ่อนอยู่ ถ้าผ่านมาก็มาทักทายพูดคุยกันได้เลยนะคะ ยินดีต้อนรับจ้านะคะยินดีต้อนรับ ก็ไม่เป็นไรแวะนานก็ยิ่งดี <laughs> นะแวะนิดแวะหน่อยเนาะ2-3 คอมเมนต์ขอบคุณกำลังใจนะคะจากน้องบัวลำนะ น้องบัวลำก็จะไปขึ้นไลฟ์สดเนาะนะ สาวบ้าน <laughs> นี่ พี่เหมียวนานๆมาคอมเมนต์ทียาวเลยอ่ะกฐินบ้านรู้จักกับน้องบัวลำนะ น้องจันจัน ก็บอกว่าอะไรเนาะแซ่บ ให้กำลังใจทักทายพูดคุยกันได้เลยนะพรจ้าพร คืนนี้ขอนอน บ้านพรด้วยได้ไหม เอาเนี่ยน้องจันยังถามเลยนะมิตาตอนแรกก็ยังงงๆอยู่เลยเนี่ยนะ น้องจันบอกจริงเปล่าคนเดียวกันเปล่าฮ่าฮ่า คิดว่าคนละชื่อสาวบ้านนอกมันเนาะ สาวบ้านนอกไม่มีไลฟ์เนาะใช่ไหม คลิปก็ สวัสดีเพื่อนๆรอบห้องค่ะ ทักทายกันนะคุณขวัญเรือนนะ ทักทายบอกว่าสวัสดีเพื่อนๆรอบห้องเลยนะ คุณวิระ20แก้วก็ยังมีไลฟ์อยู่เนาะนะ น้องพินนะวันนี้วันอังคารเนาะวันอังคารมีตลาดนัดหรือเปล่าเนาะน้องพินเนาะนะคะสุมิตาก็ขอบคุณนะคะก็สวัสดีพี่เหมียวแทนเพื่อนๆด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่มาวันนี้เห็นคอมเมนต์แล้วแต่เมื่อวานนี้เห็นครบ <laughs> นะคะค่ะนะคะ น้องไม่เป็นไรค่ะน้องพินนะคะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะ หายไปพักหนึ่ง <laughs> จ้านะคะแล้วนะคะ เป็นท่านที่สองของวันนี้เลยนะคะ ท่านแรกก็คุณศรีรัตน์เนาะและก็ได้คุยกันนะไม้จากจร กลางคืนนอนฝันฉันก็ยังอาวรณ์ ก่อนหลับก่อนนอนยังอาวรณ์อะไรนะคะ น้องพรนิพาบอกว่าสวัสดีค่ะสาวบ้านนอกนะทักทายกับสาวบ้านนอกพัดถิ่นนะ สาวบ้านนอกอย่าเพิ่งไป กระเฉดน้ำเนี่ยพี่รู้ นะ ใช่ไหมจ๊ะน้องจัน <laughs> คุณปานีบอกนะค่ะสาวบ้านนอกก็สวัสดีคุณแม่ย่านะคะค่ะคุณปราณีบอกขอตัวก่อนนะคะ ค่ะคุณปราณีนะคะคุณปราณีเริ่มอยู่ค่ะคุณศรีรัตน์นะคะ โอ้นะคะคุณศรีรัตน์บอกว่าเพิ่งลงจากไลฟ์เมื่อกี้นี้เอง เพิ่งลง เอ๊สุมิตาไปบ้านสาวนะแต่ว่าในสาวบ้านนอกสุมิตาก็ยังงงๆอยู่เลยเนี่ยนะฮะ สาวบ้านนอกก็บอกว่าพัก ขอบคุณคุณปานีนะมากเลยนะคะ วันนี้หาดใหญ่ฝนตกหรือเปล่าเนาะคุณปราณี อาจารย์บอกโอ้ นะอ๋อนี่อะไร <laughs> นะ คุณขวัญเพื่อนเข้ามาเลยคุณศิรัตน์นะคะก็มีแต่เจ้าของห้องไลฟ์อยู่ นั่งอยู่ตรงนี้แหละนะแต่เพื่อนยังไม่มา กฐินราชก็คือกฐินบ้านนั่นแหละใช่ไหม นะ ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเนาะนะก็กฐินนะ วังก็มีด้วยประการฉะนี้นะกฐินก็คือกฐินเนาะตอนนี้ก็มีโอกาสนะคะมีโอกาส ก็ได้มาเจอกัน ขอบคุณระบบ AI นะคะจ้าคุณสุมิตาแวะมาทักค่ะ ขอบคุณค่ะแม่ย่านะคะผ่านมาก็แวะเข้ามาทักทายให้กำลังใจขอบพระคุณ น้องพินนะวันนี้วันอังคารเนาะวันอังคารมีตลาดนัดหรือเปล่าเนาะน้องพินนะกลับมาถึงก็มาเปิดบ้านเลยเนาะเพราะว่าเลยเวลามาหน่อยเลยไม่ได้ไปบ้านเพื่อนๆเลยนะคะวันนี้ก็ต้อง ขอขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ คำที่เป็นมงคล <laughs> เนาะสาวไทยบ้านยังสงสัยกฐินราชเป็นแบบไหนเฉลยน่านแหละกฐินราชเป็นแบบไหนจะตำหมักหุงเพราะน้องจันบอกว่าจะตำหมักหุงเลี้ยง นะ พิมพ์มาว่าให้นะก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะนะคะได้มาเข้าห้องสุมิตาแล้วเนาะคุณระบบ AI นะคะ เดือนนะคะคุณปราณีนะคะบอกคุณปราณีนีน่าบอกว่าสวัสดีค่ะนะคะคุณขวัญเดือนทักทายกับคุณปราณีไปยืนดูบรรยากาศอยู่เมื่อตะกี้โอ้ได้เวลาไลฟ์แล้วเรามาไลฟ์ก่อนดีกว่า <laughs> มาไลฟ์สดก่อนอ่านไม่ทันสุมิตาก็จ้องไว้ <laughs> จ้องคอมเมนต์เนาะ จะได้อ่าน นะ อินลาด สาวบ้านนอกบอกว่าพัดถิ่นจริงๆจ้า จากขอนแก่นมาถึงสุราษฎร์ ใช่จากไม้จากจร กลางคืนนอนฝันฉันก็ยังอาวรณ์ ก่อนหลับก่อนนอนยังอาวรณ์อะไรหน้าที่การเป็น creator ที่ดีนะ ผ่านมาเห็นเพื่อนอยู่ก็แวะเข้ามาเลยนะคะ แวะเข้ามาให้กำลังใจเนาะโอ้สรุปว่าจะตำตอนเที่ยงใช่ไหม <laughs> นะ ตอนเที่ยงหรือตอนบ่ายตอนบ่ายเนอะเรายังไม่ได้เข้าไปดูเลยนะคะน้องพินสายพินนะคะสวัสดีค่ะนะคะทักทายกับน้องหงคำด้วยนะคะทักทายลาว่านะพี่ว่า เราจะได้ โพสนะคะ ไม่ค่อยโพสอะไรค่ะโอ้ใช่ น้องนะน้องยังเนาะยังวัยอยู่ในวัยทำงานอยู่รู้สึกจะแคล่วคล่องว่องไว มุ่งงามนะน้องพินทักทายกับคุณยายมุ่งงามน้องพินก็สวัสดีจ้าสาวบ้านนอกนะคะ ไป